กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องเล่าเรื่องคืนนี้สรรหามาเล่าสาระความบันเทิงข่าวสารในวงการศิลปิน สำหรับมื้อนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กะล่วงเลยอ่าล่วงเลยมากลางเดือนธันวาคมแล้วเนาะ และมื้อนี้ก็เป็นสัญญาณบอกว่าปริศนาตัวเลขสิมาแรงเด้พี่น้อง และสิอ่อนโตลงเมื่อเวลาผ่านบ่ายสามครึ่งไป กะใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้วเนาะ มื้อนี้อากาศก็สิเย็นเย็นในคุ้มแถวบ้านเรา ส่วนยายเองสวมเสื้อกันหนาวสองชั้นพี่น้อง ผู้เฒ่าหนาวเย็น อากาศเย็นเย็นแบบนี้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับรักษาสุขภาพกันแหน่เด้อจ้า สวมใส่เสื้อผ้าหนาๆแหน่ ใส่ถุงเท้ารักษาความอบอุ่นของเท้า อาหารการกินก็กินร้อนร้อนสิดีต่อร่างกาย สำหรับการติดตามข่าวคราวของคนในวงการศิลปินพี่น้อง ยายขอเว้าถึงน้องแอ้มชลธิชา ก็ได้ฤกษ์แล้วเนาะ ฤกษ์เปิดซิงเกิลใหม่แล้วเด้อพี่น้องกับค่ายใหม่แกรมมี่โกลด์บ้านหลังใหญ่ที่หลายๆคนก็พอสิรู้ข่าวอยู่เนาะ ซึ่งกำหนดการเปิดอ่าได้ฤกษ์ก็คือวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี่แหละพี่น้องที่เพิ่นกำหนดเปิดซิงเกิลใหม่ ด้วยเพลงผาแดงของน้อง ถ้านับจากมื้อนี้ก็อีกสองมื้อเนาะพี่น้อง เว้าถึงเพลงนี้เป็นเพลงที่ดังอยู่แล้ว ศิลปินหมอลำหลายหลายคนหลายท่านหลายวงก็มักเอาไปร้องเนาะ เนื้อร้องทำนองก็ติดหูเป็นเพลงที่ฟังแล้วทำนองก็สิเศร้าๆแหน่ แต่ยายฟังหลายรอบแล้วม่วนอยู่ เพลงนี้ศิลปินเอาไปร้องคัฟเวอร์หลายท่านหลายคน แต่ศิลปินดังๆที่ยายรู้จักก็มีน้องต่ายอรทัยนี่แหละ ส่วนโตของน้องแอ้มเองกำหนดปล่อยเพลงนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคมเด้อพี่น้อง ปักหมุดไว้ จดใส่ข้างฝาไว้ อย่าลืมมื้อลืมวัน ให้กำลังใจศิลปินในดวงใจของเฮากัน ถ้านับเพลงที่น้องแอ้มได้เปิดโตมาแล้ว เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่สาม ซึ่งแต่ละเพลงก็บ่น้อยหน้ากัน ดังเปรี้ยงป้าง ส่งให้น้องแอ้มเป็นที่รู้จักของวงการ บ่ปามีไผเอาโลดสำหรับยอดวิว สำหรับคำสัญญาที่ชานุมาน เพลงที่ส่งให้น้องแอ้มขึ้นเวทีศิลปินอย่างเต็มโตและภาคภูมิใจ คนรู้จักแอ้ม รู้จักชานุมาน รู้จักอำนาจเจริญเพราะเพลงนี้ ส่วนเพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงกะแฮงบ่แพ้ทางกัน ปล่อยเพลงไปบ่กี่มื้อพี่น้องยอดวิวทะลุล้าน กะบ่ธรรมดาเดะเนาะพี่น้อง และเพลงที่เป็นซิงเกิลเปิดตัวใหม่ของแอ้มนี่ก็เป็นเพลงผาแดงของน้อง เปิดโตเทื่อนี้อยู่ในนามของค่าย GMM แกรมมี่โกลด์ เอฟ ซี แฟนคลับตั้งตารอ มาเบิ่งมาลุ้นกันพี่น้องเพลงนี้สิดังเปรี้ยงป้าง สิทะลุล้านวิวภายในเวลาจักชั่วโมง จักมื้อ ส่วนเราคนเบิ่งคนฟัง เอฟ ซี แฟนคลับก็มาติดตามไปพร้อมๆกันให้กำลังใจน้องกันต่อไปพร้อมกันกับยายจ้า